การให้เกียรติและการให้โอกาส และการดึงศักยภาพของแต่ละบุคคลมาให้เป็นประโยชน์ต่อชาติและแผ่นดินนั้น เป็นเรื่องที่น่าพึงกระทำและสังคมโลกกำลังให้ความสนใจ และกำลังมองหาโอกาสในการที่ทำให้คนเหล่านั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมนี้ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีปัญหาของตัวเองที่แตกต่างกันครับ ไม่ว่าปัญหาใดๆที่เข้ามาในชีวิต หรือความพิการที่เข้ามาในชีวิตแบบผมเนี่ยล้วนแต่มันก็เป็นแค่เงื่อนไขหนึ่งที่เราต้องจัดการมัน แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ครับ และผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเก่งนะครับณรงค์ศิลป์ล้านศรีปัจจุบันก็อายุ 32 ปีแล้วทำงานอยู่กับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมครับ อยู่ตำแหน่งทีมสื่อสารเพื่อสังคมครับ งานที่ทำปัจจุบันก็คือรับหน้าที่ตัดต่อครับ เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับคนพิการ เป็นการให้ข่าวสารเกี่ยวกับคนพิการ เป็นการสร้างเนื้อหาแรงบันดาลใจเกี่ยวกับคนพิการครับ ช่องทางการเผยแพร่หลักๆ ก็จะอยู่ที่เพจ Facebook คนพิการต้องมีงานทำครับ มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม เป็นความโชคดีที่ผมไปฝึกตัวอยู่ที่ศูนย์สิรินธรครับ แล้วพี่ที่ศูนย์สิรินธรเขาก็แนะนำให้รู้จักต่อๆกันไป ให้รู้จักกับพี่ผู้พันพลดอนครับ พี่ผู้พันพลดอนเขาก็ส่งเสริมเราให้เรากลับไปเรียนหนังสืออีกครั้ง แล้วเราก็บอกว่าเรากลับไปไม่ได้หรอกถ้าเราไม่มีงานทำไม่มีเงินที่จะคอยไป support ตัวเองในระหว่างเรียน พี่ผู้พันพลดอนเขาก็เลยแนะนำให้รู้จักกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมครับให้เขาช่วยหางานให้กับเราระหว่างการเรียน มันก็เลยทำให้เราได้มาทำงานที่นี่ รูปแบบการทำงานในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีการทำงานอยู่กับบ้าน แล้วก็จะคุยสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์ครับ ก็คือเขาจะรู้ว่าบริบทของคนพิการเนี่ยจะมีความยากลำบากในการทำงานยังไง ก็เลยแบบไม่จำเป็นต้องไปที่ออฟฟิศแต่ว่าให้ได้งาน แนวคิดการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการนะครับ มันก็เป็นปรัชญามาจากทางฝั่งยุโรป ปรัชญาเนี่ยมันเป็นปรัชญาที่คนพิการเนี่ย สร้างขึ้นมาแล้วก็เรียกร้องให้คนในสังคมที่ไม่พิการเข้าใจคนพิการให้มากขึ้นครับว่าคนพิการก็สามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ ปัจจุบันเราพิการใช่ไหมความพิการของเราทำให้เกิด เงื่อนไขอะไร แล้วเราก็แค่จัดการกับมันให้ได้ในการใช้ชีวิต เราก็สามารถใช้ชีวิตอิสระได้แล้วครับ ตลอด 10 ปีที่พิการมานะครับ ก็จะมีแม่ที่คอยดูแลผมมาตลอดครับ เขาก็จะดูแลตั้งแต่กิจวัตรประจำวันทุกอย่างเลย อาบน้ำแต่งตัว แม้แต่ตอนที่ไปเรียนหรือไปที่ทำงาน แม่ก็จะคอยไปตลอด แม่เขาก็จะคอยแบบว่าสนับสนุนส่งเสริมเราในทุกๆด้านครับ แล้วก็จะมีคนหนึ่งก็คือปัจจุบันก็จะมีพี่ชายครับ ที่คอยที่จะขับรถ เป็นส่งผม เวลาที่จะไปเรียนหรือว่าจะไปทำงานครับ
ครอบครัวแม่พื้นฐานมันก็ลำบากอยู่แล้วเนาะจะเรียนลูกให้จบป.ตรีนี่คือยากลำบากมากพอเขาไปเรียนได้2 ปีป.ตรีเขาเกิดอุบัติเหตุความหวังแม่ก็ เหมือนหวังไว้สูงมากอะลูก ตกลงมาคอหักอะคิดอย่างนั้นนะ แล้วแม่ก็มานั่ง บื้ออยู่ตั้ง10 ปี มีวันหนึ่งเขาก็บอกแม่ ไปสิรินธรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปฝึก ก็ความหวังของแม่ก็ฟื้นขึ้นมา บัตรประจำตัวคนพิการเนี่ย แม่ถือว่า ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเก่งเขาจะไปโรงพยาบาลเดือนละครั้งถ้าเกิดไม่มีบัตรผู้พิการ รักษาฟรีทั่ว ทุกโรงพยาบาลเนี่ย โหแม่ไปไม่ได้เลยลูกเอ้ยลำบากมากพอมีบัตรนี้แล้วแม่ก็คือโชคดีมีบัตรตรงนี้แหละบัตรผู้พิการเนี่ยค่ะ แล้วก็เงินเยียวยาที่ให้เดือนละ800ก็แม่เอามาใช้หมดละค่ะในครอบครัวนี่แหละค่ะ
ตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการ โดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการคอยให้คำแนะนำ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว จะได้รับการคุ้มครองสิทธิคนพิการ ด้านการประกอบอาชีพและการมีงานทำในเรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ การให้บริการที่มีมาตรฐาน การคุ้มครองแรงงาน มาตรการเพื่อการมีงานทำ ตลอดจนได้รับการส่งเสริมประกอบอาชีพอิสระ และบริการสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก เทคโนโลยีหรือความช่วยเหลืออื่นใด เพื่อการทำงานประกอบอาชีพของคนพิการ สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋งและที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ